สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต่อคริสตัลพลาสติกนะคะคริสตัลพลาสติกนะคะ ขีดละ100กรัมละ1บาทเนาะสีขาวนะคะ สีขาวจะมี4ไซส์นะคะ4มิล6มิล8มิลแล้วก็10มิลนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด4มิลนะคะ ขนาด6มิล8มิล10มิลขนาด3มิลจะมี2สีนะคะ ชมพูเข้มแล้วก็ชมพูใสนะคะ4มิลจะมี2สีเหมือนกันนะคะ ชมพูใสแล้วก็ชมพูเข้มนะคะ6มิลจะมีเป็นชมพูใสชมพูใสนะคะ ขนาด8มิลนะคะ สีบานเย็นขนาด3มิลนะคะ สีบานเย็นแบบนี้นะคะ ขนาด4มิลบานเย็นขนาด6มิลนะคะ นี่ขนาด8มิลนะคะ10มิลนะคะ มีครบไซส์นะคะ3 4 6 8แล้วก็10สีม่วงนะคะ ขนาด4มิลสีม่วงขนาด6มิลนะคะ สีม่วง ขนาด3มิลนะคะ ขนาด4มิลนะคะ ขนาด6มิลนะคะ ขนาด8มิลนะคะ สีแดงนะคะนี่ขนาด3มิลนะคะ นี่ขนาด4มิลนะคะ อันนี้ขนาด6มิล นี่จะเป็นขนาด8มิลนะคะ นี่ขนาด3มิลนะคะ สีส้มเนาะจะออกส้มแบบนี้นะคะ ส้มอ่อนนะคะ ขนาด4มิลนะคะ ก็จะเป็นส้มเข้มๆนะคะ ขนาด6มิลก็จะเป็นส้มนะคะ สีส้มธรรมดาเนาะ8มิล8มิลก็เป็นส้มธรรมดานะคะ จะเป็นเหลืองแบบนี้นะคะขนาด4มิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด6มิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด8มิลนะคะ น้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ3มิลอันนี้จะเป็นขนาด4มิลนะคะ ม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ขนาด3มิลนะคะ จะเป็นขนาด6มิลนะคะ สีดำนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด3มิลเนาะ ขนาด4มิลนะคะ ขนาด6มิล ขนาด8มิลนะคะ ขนาด10มิลนะคะ เม็ดใหญ่เนาะ เขียวอ่อนๆ เขียวตองนะคะ อันนี้ขนาด3มิล ขนาด4มิล ขนาด6มิลนะคะ ขนาด8มิลนะคะ สีน้ำเงินเนาะ อันนี้จะเป็นขนาด4มิล ขนาด6มิลนะคะ ขนาด8มิลนะคะ เป็นฟ้าแบบนี้นะคะ ฟ้าอ่อนๆเนาะ ขนาด3มิลนะคะ สีฟ้า ขนาด4มิล ขนาด8มิลนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวแม่ค้าขอไปจัดออเดอร์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ